สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหลวงพ่อเมาแอ๋คอพับคาพวงมาลัยหลังซิ่งเก๋งข้ามจังหวัดพูดได้คำเดียวสภาพเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยเผยแพร่ภาพพระเมาหลับคาพวงมาลัยรถไม่เพียงแค่นั้นข้างๆตัวยังมีขวดเหล้าวางอยู่สอบถามได้ความว่าเมามาจากอำเภอชุมแพจนมาถึงอำเภอภูเขียวเรียกว่าเมาแล้วขับข้ามจังหวัดโดยโลกออนไลน์กระหน่ำแชร์ภาพพระเมาหลับคารถหลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างภูเขียวและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรภูเขียวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตามที่พลเมืองดีแจ้งว่ามีพระเมาจึงได้แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบรับแจ้งจากสถานีตำรวจภูธรภูเขียวโดยได้ระบุว่าเรียนผู้บังคับบัญชารับแจ้งจากสถานีตำรวจภูธรภูเขียวให้กู้ภัยสว่างภูเขียวออกตรวจสอบชายหนึ่งรายขับรถไปจอดณร้านขายพริกหอมกระเทียมที่บ้านโอโลมีอาการโวกเวกโวยวายเสียงดังพอกู้ภัยไปถึงที่เกิดเหตุพบเป็นพระเมาสุรานอนในรถมีอาการมึนเมานอนหลับในรถและมีขวดเหล้ากักหล่นอยู่พื้นข้างๆคนขับพอกู้ภัยปลุกให้ตื่นเบื้องต้นพระแจ้งว่าพระดื่มสุรามาจากอำเภอชุมแพเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรภูเขียวนำตัวพระเมาไปควบคุมตัวไว้รอให้มีสติที่สถานีตำรวจภูธรภูเขียวรายละเอียดเพิ่มเติมรอการอัปเดตจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ #กู้ภัยสว่างภูเขียว #เจ้าหน้าที่ตำรวจภูเขียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ